สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับ วันนี้เจอกันก่อนเที่ยงนะครับ ไม่รู้จะพาเพื่อนๆ ไปไหนดี วันนี้พามาชมสวนมะพร้าวอีกเหมือนเดิมครับ นะครับ พามาดูสวนมะพร้าวครับ นี่เขาตัดหญ้าให้เตียนแล้วครับ ไม่มีหญ้าเลย แปนเออเติดครับ แปนเออเติดเลยครับ บ่มีหญ้าเลยบัดนี้ เดี๋ยวสิได้ใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้ เมื่อวานเปิดน้ำใส่นะครับ เปิดน้ำใส่โคนมะพร้าวครับ มื้อนี้เว้าเป็นเสียงอีสานนะครับ พากย์อีสานมื้อนี้ พากย์เป็นภาษาอีสานนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปเป็นภาษาอีสานโดนแล้ว มื้อนี้เอาซะเลย จัดเลยครับ นี่ เป็นได โคนบักใหญ่เลย โคนบักเอฟเลยนี่ นี่ นั่น ใกล้จะออกหมากแล้วเด้พี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งโคนโลดนั่น ประมาณถังสีนี่ล่ะ ใหญ่ ใหญ่บักคักเลย 2 ปีแล้วครับนี่ อีก 5 เดือนผมว่าสิออกหมากแล้วนี่ นี่ ถ้าจอบเบิ่งอยู่ จอบเบิ่งมันสิออกอันจั่นอยู่ นี่ ตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้ว อยู่ในคูกะหอยเพียบเลยครับ หอยจูบ หอยจูบก็คือหอยขมครับ บ้านผมเอิ้นหอยขม อีสานก็เรียกหอยจูบนะครับ เวลาที่กินก็ต้องจูบเอา จุๆ เอาครับ นี่ บางคนว่าผมปลูกถี่โพด มันบ่มีพื้นที่พี่น้อง มันมีส่ำนี่ คันคูผมเฮ็ดได้ส่ำนี่ ตะกี้รถมันเข้ามาบ่ได้เด้ ในนี่มันเละตุ้มเป๊ะเลย รถไถยังจมเลยครับ เข้ามาในนี่บ่ได้ บัดทีนี้เฮ็ดจั่งใด ปลูกหยังก็บ่ได้ครับ มันอัวน้ำครับ น้ำขัง ผมก็เลยขุดเป็นคันคูเลยครับ ขุดคันคู แยกดินแยกน้ำ เขาเอิ้น ให้น้ำอยู่ในคูนะครับ นี่ นี่ น้ำอยู่ในคู ดินอยู่เทิงๆ บัดทีนี้เราก็ปล่อย ปล่อยแล้วเราก็ พอมันแห้งมันกามเนาะ มันก็แข็ง เราก็เอารถขึ้นมาเทิงๆ ได้ เอาแมคโครไล่ขึ้นมาเทิงๆ นะครับ แล้วก็จก จกแต่งไปเรื่อยนะครับ แต่งคูสระไปเรื่อยนะครับ บัดนี้พอดินมันแข็ง เราก็เอามะพร้าวมาปลูกได้ครับ นี่ แต่ว่าผมก็เสริมดินไปหลายรอบเลยเด้อครับนี่ มันต่ำ ก็เลยเอาดินมาเสริมเทิงๆ นะครับ ให้มันสูงขึ้นนะครับ สังเกตว่าหม่องสูงๆ นี่บักพร้าวจะงามเด้ครับ นี่ ถ้าหม่องต่ำนี่มันอัวน้ำโพด มันอยู่ใกล้น้ำ ใกล้น้ำเกินก็บ่ได้นะครับ จะให้ดีนะครับ ห่างจากน้ำประมาณเมตร 50 นะครับ ความสูงให้ลำต้นมันสูงจากน้ำอยู่ในร่องน้ำอะครับ ให้มันสูงประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เมตรขึ้นไปหรือเมตร 20 เมตร 50 มันจะงามเลย น้ำจะบ่นั่น มันจะบ่อัวน้ำนะครับ นี่ผมเปิดน้ำไว้เมื่อวานครับ จนแบบละเลงไปเลย เพราะว่าหม้องนี้มันสูง น้ำบ่ค่อยมาบ่ค่อยฮอดนะครับ มันสูงเกิน เดี๋ยวพาวนไปทางพุ่น แถวพุ่นบ่ทันได้ต่อน้ำเลยครับ นั่นปลูกแบบธรรมชาติ บ่ค่อยใหญ่เด้อครับ ดูแลบ่ได้เต็มที่นะครับ แต่ว่าใส่ปุ๋ยคือกันอยู่ แต่ว่าน้ำให้บ่คือกัน เดี๋ยวผมซื้อข้อต่อมาแล้ว ผมสิไปจ้ำใส่แล้วก็ต่อ PE ไปพุ่นนะครับ จุ่มนี้มี PE มาทุกต้นแล้ว นี่นะครับ ใกล้จะได้กินหมากแล้วพี่น้อง ปลูก 120 ต้น เป็นหมากอยู่ต้นเดียวโคลอ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ ผู้ลางคนว่าพาเบิ่งแต่สวนบักพร้าวนั่นละ เอามันบ่มีหยังเนาะครับ มีแต่ต้นบักพร้าว เขาก็ปลูกนะครับ นี่บ่เป็นหมากมันก็มีความสุขเด้ครับ มันเห็นต้นมันใหญ่นี่ นี่ เห็นต้นมันเจริญเติบโตเนาะ มันใหญ่ มันเขียวอุ้มลุ่มอยู่นี่ ผมว่า โอ้ บ่มีหมาก เฮาเห็นลำต้นมันเจริญงอกงามเนาะ เฮาก็มีความสุขเด้ครับ บ่จำเป็นต้องมีหมากเด้ มันเป็นฮ่มเด้นี่ จักหน่อยนี่บ่ถืกแดดเลยแหละ มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยนี่ โอ้ เข้ามาเล่น เข้ามาย่างเล่นในนี่ได้สำบายเลย ว่าแต่ตัดหญ้านะ ตัดหญ้าให้มันเตียนจั่งซี้นี่ ผมว่า ตัดไปตัดมา หญ้ามันก็แคละของมันเองแหละ ผมว่า มันเกร็งเองแหละ มันก็ขึ้นบ่ค่อยรอดหรอกบัดทีนี้ ต้องตัดดูๆเอา แต่ว่าหมดเงินตัดหลายอยู่เด้ เทื่อละ 1,500 พุ้นเด้ เทื่อหนึ่งหมดหลาย นี่ พามาเบิ่งต้นนี้นะครับ นี่ นี่ ต้นนี้มันมีหมากครับ นี่ นี่ เตี้ยติดดินเลยครับนี่ เป็นหมากนี่ห้อยฮอดพื้นเลยเด้นี่ ห้อยติดดินเลยเด้นี่ นี่ นี่ เป็นต้นเดียวยังว่าปลูกพร้อมกัน เป็นหมากอยู่ต้นเดียว นี่ จักหน่อยพอใหญ่นี่ฮอดพื้นเลยนะครับ หมากมันน่ะ นี่ มะพร้าวต้นเตี้ย เตี้ยอีหลีล่ะนี่ ความหมายของคำว่าบักพร้าวต้นเตี้ยนี่ก็คือ มันเป็นหมากแต่ต้นน้อยๆนะครับ นี่ครับ ผู้ลางคนว่าบ่มีเด้บักพร้าวเตี้ย บ่มีหยังใดนี่เด้บักพร้าวเตี้ย คันบักพร้าวใหญ่มันก็บ่เป็นหมากง่ายแล้ว มันก็ต้นสูงพุ้น จั่งสิเป็นบัก 4-5 ปีพุ้น อันนี้บักพร้าวเตี้ยเนาะ บักพร้าวเตี้ยมันก็เป็นหมากตอนมันเตี้ยๆแล้ว นี่ นี่ เป็นหมากแล้วนี่ ต้นเตี้ยบ่นี่ ต้นเตี้ยต้นต่ำมันแล้วนี่ หมากเต็มอยู่นี่ นี่ นี่จักหน่อยก็ได้กินแล้วตั๊ว นี่ ปลูกไว้กินแล้วพี่น้อง นี่ ทั้งกระบัว ปลาหลายเด้อพี่น้อง ปลาเต็มเลยอยู่ในนี่ แต่ผมบ่มีเวลาเอามันกินดอก นี่ หมู่พวกมาเขามาเอาไปกินก็เอาไปกินโลด นี่ ปลาหลายเลยนี่ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก มีหมดทุกปลา ปลาข่อ ปลาดุก มีหมดเลย นี่ นี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนมะพร้าวคือเก่าแหละ บ่มีสวนหยังเนาะ มีสวนมะพร้าว สวนกล้วย สวนยาง สวนมัน สวนอ้อยหมู่นั่นแหละ เบิ่งไปโลดพี่น้อง คันคนถ่ายบ่ขี้คร้านถ่าย คนเบิ่งก็เบิ่งโลด บ่อยากเบิ่งก็ผ่านหนีนะครับ นี่ บ่มีหยังให้เบิ่งครับ มีแต่สวนมะพร้าวนี่แหละ นี่กำลังงาม นี่ ใกล้จะเป็นหมากแล้ว เป็นแล้วละต้นเดียว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ